สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ซาร่ายอมรับกลางรายการมีลูกคนที่ 2 จริง พร้อมเผย พ่อของลูกคือใคร จากกรณีที่ไมค์พิรัชต์ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับสาวซาร่า เพื่อขอให้มีสิทธิ์ปกครองในตัวน้องแม็กซ์เวลล์ร่วมกับสาวซาร่า ซึ่งนอกจากเรื่องนี้แล้วก็ยังมีข่าวว่าที่หนุ่มไมค์ยื่นฟ้องต่อศาลครั้งนี้ เนื่องจากซาร่าท้องลูกคนใหม่ ไมค์จึงอยากได้น้องแม็กซ์เวลล์มาเลี้ยงเอง ซึ่งเท็จจริงจะเป็นประการใดก็ยังไม่แน่ชัด แต่ล่าสุดสาวซาร่าก็ได้เปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ระบุว่า เราเจ็บได้แต่ลูกห้ามเจ็บ ซาร่ากับไมค์เรารักลูกกันทั้งคู่ ที่ลูกพูดในไลฟ์ว่าพ่อรักจริงหรือเปล่า แค่พูดตามประสาเด็กจะมาจากเพื่อน เชื่อยังไงลูกก็รักพ่อกับแม่ ผิดหรอที่ซาร่าอยากให้ลูกในสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งซาร่าก็ได้ยอมรับอีกว่าตอนนี้มีลูกอีกคนแล้วเป็นลูกสาวชื่อน้องเอมิลี่ อายุ 2 เดือน ซาร่าเผยพ่อของลูกคือนายแบบชื่อว่าวาดิม จริงๆก็ไม่ได้เปิดแต่แรกเพราะกลัวมีปัญหาเรื่องคดีที่มีอยู่กับไมค์และสาวซาร่ายังบอกอีกว่าตอนนี้ทั้งคู่ยังคบหากันดี ไม่ได้เลิกรากันแต่อย่างใด และซาร่ายังบอกอีกว่าต่อให้นะวันนี้ไมค์ไม่อยากจะช่วยเหลืออะไรแล้ว ก็ไม่เป็นไร แต่ซาร่ายืนยัน ไม่เคยกีดกันลูก สามารถเจอได้เหมือนตลอดที่ผ่านมา 6 ปี ถ้าศาลตัดสินให้ดูแลคนละครึ่ง ก็เคารพการตัดสินของศาล เพราะคงเห็นประโยชน์ของแม็กซ์เวลล์นั่นเองล่ะค่ะ